วันนี้บังเอียดมาจะสำรวจให้น้องๆดูว่า บ่อแรก บ่อสองบ่อสามแล้วก็บ่อที่สี่บ่อไหนปลากัดจะเยอะกว่ากันและบ่อไหนจะปลากัดจะโตกว่ากันและบ่อไหนปลากัดจะตัวสวยกว่ากัน
Sorry ass D J.
โย่ครับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัด วันนี้ทุกคนถึงแม้ว่าฝนตกแดดออกฟ้าร้องแดดร้องแดดร้อนหรือจะหนาวหรือจะเย็นหรือจะเปียก วันนี้บังเอียดก็ต้องไม้ได้วันนี้บังเอียดมี challenge ทำให้ตัวเองนะครับผมแล้วก็ท้าทายนะครับแล้วก็ อ่าเช็คความสวยงามแล้วก็ความเยอะความต่างความใหญ่ความเล็ก แหล่งนี้เลยทุกคนเนี่ยแหล่งข้างหลังบังเอียดเนี่ย มันมีอยู่ทั้งหมดอ่าหนึ่งสองสามสี่บ่อ สี่บ่อก็คือสี่วังเมื่อก่อนอ่ะแหล่งเนี้ยเขาเลี้ยงปลาปลานิล ปลาดุก ปลาช่อนนะครับ แล้วก็หลังจากที่มันร้างไปเป็นสิบสิบปีนะครับมันก็มีปลากัดปลา หลังจากที่มันก็อยู่อาศัยมานานแล้วบังเอียดก็จับมาสองสามปีแล้วทุกคน แล้ววันนี้บังเอียดมาจะสำรวจให้น้องๆดูว่า บ่อแรก บ่อสองบ่อสามแล้วก็บ่อที่สี่บ่อไหนปลากัดจะเยอะกว่ากันและบ่อไหนจะปลากัดจะโตกว่ากันและบ่อไหนปลากัดจะตัวสวยกว่ากัน สี่คลิปนี้ทุกคนบังเอียดจะทำให้น้องๆสี่คลิปนะคลิปแรกบังเอียดจะทำเป็นบ่อแรกก่อนนะคลิปที่สองก็เป็นบ่อสองคลิปที่สามบ่อสามคลิปที่สี่ก็เป็นบ่อสี่น้องๆก็เข้าไปดูกันเอาเองนะว่าบ่อไหนสวยกว่าบ่อไหนใหญ่กว่าและบ่อไหนเยอะกว่าฉะนั้นวันนี้ฝนตก บังเอียดก็ไม่ยอมที่จะไม่พลาดที่จะมาหาปลากัดเพราะบังเอียดเซียนปลากัดฉะนั้นวันนี้บังเอียดจะไปช้อนให้น้องๆดูกดไลค์และตามรับชมกันเลยทุกคนอ่าหลายคนสงสัยว่าบังเอียด ช้อนทุกวันปลากัดไปไหนหมด ก็ เอฟ ซี ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าปลากัดไปบังเอียดไปไหนหมดนะครับเพราะว่าก็นี่ตอนนี้ก็ ออเดอร์ค้างอยู่เยอะมากเลยต้องขอไปด้วยนะครับแล้วก็หลายคนสงสัยว่าติดต่อช่องทางไหนทักไลน์เอียดนุ้ย หรือเบอร์ติดต่อศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ดนะครับติดต่อมาได้เลยหรือทักเฟซเอียดสมพรเขียดแก้วนะครับนั่นแหละช่องทางของบังเอียดคือหรือว่าพิมพ์บังเอียดก็ได้มันก็จะขึ้นหมดนะครับสนใจทักมาแต่ว่าตอนนี้ก็ ปลาไม่ค่อยมีนะครับไม่พอไม่ทันนะครับบังเอียดก็จับช้าหน่อยก็ขออภัยฉะนั้นบังเอียดเหนื่อยแล้วทุกคนเราไปรับชมกันเลยทุกคนมา อันนี้ก็คือบ่อแรกที่บังเอียดจะลง นะครับ เดี๋ยวเรามาจัดกันเลย ว่าบ่อแรกจะสวยแค่ไหนทุกคนมา ไปทุกคนลุยกันเลย เอาสิครับ อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอ้โหโอ้โห รอยฝนตกนี้น่าจะมีหวดนะทุกคน โอ้ดูทุกคน โอ้โหมึงเห็นขอใส่น้ำก่อนดีกว่า เพื่อไม่พลาด เดี๋ยวมันใส่น้ำยากนะผมเห็นลงเป็นเทือกแล้วทุกคน เนี่ย หมวดน่าจะมีทุกคน แต่บอกไว้ก่อนเลยทุกคนว่าเหม็นมาก เหม็นมากมาก มันน้ำมัน โอเค โอเค เนี่ย ได้น้ำสวยมาแล้วทุกคนสวยมากเลยเนี่ย สวยเกินน้ำไปทุกคนแล้วว่ามันลำบากหน่อยนะ ที่จริงอะมือถนัดช้อนมือขวาแต่นี่มึงมาถ่ายมือขวาแล้วมึงจะช้อนมือซ้าย ไม่รู้ว่าจะสะดวกไหมนะทุกคนมาลองดูกันเลย สนามดอกแรก โอ้โหไม่มีอะไรเลยวันนี้ มึงเห็นลำบากนะถ้าช้อนมือซ้ายอะ มึงเห็นไม่ถนัดไงทุกคนมึงเห็นขออนุญาตถ่ายมือขวาดีกว่า เอ้ยถ่ายมือซ้ายช้อนมือขวา โอเคทุกคนแป๊บนึงแต่ว่าถ่ายมือซ้ายมันก็จะยากหน่อย เพราะวันนี้มึงเห็นมาคนเดียว แต่ว่าไม่เกินความสามารถมึงเห็นหรอกนะทุกคนนะ เนี่ยฝีมืออยู่แล้ว มาทุกคน เรา จะเล่นขอบขอบก่อนนะก็ได้นะทุกคน อือหือ อือหือ ตึงลูกมัน ไม่แน่ใจว่ามีใครมาช้อนก่อนหน้ามึงเห็นหรือเปล่านะใครมาช้อนก่อนหน้ามึงเห็นก็คอมเมนต์มาบอกมึงเห็นได้นะ มึงเห็นจะได้รู้อือหือลูกมัน ยังไม่เจอนะ นี่เราลงบ่อแรกกันเลยนะทุกคนน้ำบอกเลยว่ากลิ่นนี่ สบายละเฮลเลยทุกคน อืม ถ้ายังไม่เคยลงนะทุกคนย่ามนก อือเจอแล้วทุกคน ตัวเมียสวยเลย เนี่ยทุกคนบ่อแรกตัวเมีย ได้มาสองตัวนะเมียนะแต่ว่า เดี๋ยวมีจะจับให้ดูนะ นี่ทุกคนตัวเมีย สวยเลยทีเดียวใส่ไปก่อน แม่พันธุ์คนก็สั่งเยอะเหมือนกันนะทุกคน โอเคเราเก็บตัวเดียวก่อนนะ ได้ตัวเมียมันต้องมีตัวผู้นะทุกคน แน่นอนอยู่แล้วทุกคนใช่ไหมนั่นทุกคน ได้มาอีกสองแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ แต่เก็บได้ตัวเมียตัวนี้เก็บได้ทุกคน นี่ นี่เอา นี่เอ๊ะ นี่คน เก็บได้เก็บได้ เดี๋ยวมันจะเก็บแบบฝีมือนะทุกคนดู นี่ พอไม่เข้า ฝีมือตรงไหนมันเนี่ย ฝีมือจริงๆอ่ะครับน้องๆอืม อืม ฝนตกตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเจอวอร์ดไหมนะ เพราะว่ามันเพิ่งตกนะทุกคน ปั๊บ โอ้โหทุกคนตัวเมียนี่โคตรสวยอ่ะ ทุกคน นี่ แม่พันธุ์นะทุกคน เฮ้ยจับยากเว้ย เออบังเอียด ทำคนเดียวนี่มันลำบากจริงๆน้องๆเออ นี่ผมจะจับไปน้องๆดูเนี่ย ใช้ได้เลยนะทุกคน นี่คนนี่ สวยเลยนะเก็บ ไปไปต่อ เงียลืมพาขามาด้วยวันนี้ทุกคน ขาจับกล้องอ่ะที่จริงมันจะถือ ง่ายกว่าถ่ายง่ายกว่านะทุกคน อืมเงียบกิ๊บ เดี๋ยวเงียบจะไล่หาวอดนะ นี่เงียบขอช้อนมั่วไปก่อนนะทุกคน ขอช้อนมั่วไปก่อน ถ้าไม่เจอนี่เราไล่หาวอดเดี๋ยวก็น่าจะเจอแหละ ก็ถ่ายยากมากนะทุกคนมือซ้าย แล้วก็ช้อนมือขวามันยาก ยากพอสมควร ได้แต่ตัวเมียนะครับไม่รู้เป็นไง สงสัยวันนี้มาหาแต่แม่พันธุ์บ้างเนี่ย โอ้โหหลุด ตัวผู้ยังไม่เจอ ยังไม่เจอผู้สวยๆน้องๆดูเลยนะ ยังได้แต่เมียอยู่ตอนนี้ ยังไม่เจอผู้นะทุกคน เราต้องหาวอดแหละถ้าเราอยากเจอผู้อะ ในวอร์ดนี่คือมีแน่นอน เนี่ยบางอย่างเจอวอร์ดแล้วทุกคนเนี่ย วอร์ดสวยมากจัดเลยทุกคน อืม เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ทุกคน ระดับบางเอียดไม่น่าพลาด นี่ไงทุกคนได้มาแล้ว ผู้หรือว่าเมียวะ ตัวนี้ อ๋อน่าจะเป็นตัวเมียนะทุกคน แต่เห็นสวยมากโอ้โห เมียอะไรสวยมากเก็บก่อน เขียวปึ๊ดเลยทุกคนผู้ว่าเมียตัวนี้ผู้เอ้ยเมียทุกคน เมียเมีย ขนาดเมียสวยขนาดนี้ทุกคนดู แล้วผู้จะสวยขนาดไหนแล้วผู้หลุดไปไหนแล้ว โอ้บังเอียด ปล่อยผู้หายจนได้ อืมจะได้มากทุกคน ไม่น่าพลาดที่จริงวันนั้นอะ ผู้นี่ต้องสวยแน่เลยทุกคน ขนาดเมียคิดดูนะเมียสวยขนาดนั้น แต่ว่าบอกไว้ก่อนแล้วทุกคนมัน โกวดเดี๋ยวนี้มันแอบเก่งมากเลยนะ แอบแบบมิดเลยนะถ้าไม่สังเกตนี่คือไม่เห็นเลย ก็แบบฝีมือมาก แล้วมันก็ถ่ายยากมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มปวดแขนแล้ว โอ้โหทุกคน แป๊บนึงนะ โอเคไปกันต่อ มา ลำบากก็ต้อง ทำเพื่อ เอฟ ซี มาทุกคนมาดูดิว่าตรงนี้ว่าจะมีรักบวชไหม นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวขอดูก่อน ขอเช็คโอ้โหน่าจะมีทุกคน มีมีทุกคนมีมี จัดเลยทุกคน อือ
<laughs>
อือหืออือหือ ตัวเมียสอง ไม่เจอผู้เลย ทุกคน ให้ตายเถอะ บังเอียด อือหือมุมไม่ได้เลยเนาะลูก เอฟ ซี เนาะ อือหือเจอตัวเมียทุกคน แต่ว่ายุงนี่อย่างเยอะทุกคนบอกเลย บังเอียดเริ่มเข้ามาดงยุงนะทุกคน เดี๋ยวยุงกัดเดี๋ยวบังเอียดได้ทิ้งตะกร้าแน่เดี๋ยว ช้อนยาก ช้อนยากมากบังเอียดเริ่มนึกถึงตากล้องแล้วทีนี้ เริ่มนึกถึง ตากล้องเลยทุกคน คือมันช้อนลำบากมาก อือหือ เจอแต่เมียครับตอนนี้เจอเมียสอง อือหือ มาทุกคน ไปต่อ ที่จริงอ่ะ ที่จริงมึงเนี่ยต้อง ใส่ขามัน ขากล้องทุกคน โอ้โหทุกคนปลาเลยไม่รู้ เนี่ยเจอตัวเมียเยอะมาก ตัวผู้ไม่รู้ไปไหนมันแล้ว โอ้โหทุกคนตัวเมียตัวนี้ บาดาเฮลเลยทุกคนดู ดูขนาดดูขนาด โอ้โหยักษ์ชัดๆตัวนี้ทุกคนอือหือ แม่พันธุ์เลยตัวนี้ทุกคน ตัวเมียนี่ทุกคนถึกหนัก ถึกหนักเลยทุกคน ถึกกว่าตัวอื่นเลยนะ แล้วตัวผู้มันอยู่ไหนอะ อืม มันได้เมียอีกแล้วทุกคนได้แม่พันธุ์อีกแล้ว วันนี้หนุ่มไรบ่อนี้น่าจะเป็นบ่อแม่พันธุ์ นี่คนได้มาแม่พันธุ์มาอีกแล้ว สามทุกคน แม่พันธุ์มาสาม แต่ว่าเราจะเก็บหมดไหมไม่หมดเราเอาตัวเดียวพอ อืมปักมั่วนี่เจอแต่แม่พันธุ์นะ ที่จริงมันน่าจะเจอพ่อพันธุ์ด้วยนะทุกคนมันน่าจะอยู่ด้วยกันนะ อือดูทุกคน บ่อนี้น่าจะมีแต่แม่พันธุ์ ยังไม่เจอพ่อพันธุ์เลย เดี๋ยวเราไล่ขอบไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยหาผล อือหือ แม่พันธุ์ล้วนๆเจออีกแล้วตัวหนึ่งเอาสวยหนัดตัวนี้ ทุกคนดู ดูว่าสวยหนัดไหมอืม ดูทุกคนสวยจริง ใส่ถุง ไม่ตายเถอะมึงเห็น ตายแต่แม่พันธุ์เลยบ่อนี้ อือหือดูทุกคน ยังไม่ได้พ่อพันธุ์เลยนะบ่อนี้ อือหือยัง ยังไม่ได้ ป้าบได้ นี่เราไล่ขอบอยู่นะ โอ้แม่พันธุ์อีกแล้วทุกคนโอ้โห สงสัยบ่อนี้เป็นบ่อรวมแม่พันธุ์ ดูทุกคน สวยๆพี่นี่แม่พันธุ์ อื โอ้ ตอนนี้ก็เริ่มสรุปได้เลยนะว่าบ่อนี้ บ่อแม่พันธุ์ เพราะว่ายังไม่ได้พ่อตัวนึง แต่เอาจริงๆเหมือนยังไม่ได้ ไม่ได้หาดูด้วยนะทุกคน ไม่ได้หาหวดด้วยนะ แต่น้ำลึกนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเช็คนี่ก่อน ว่ามีหวดไหม ไม่แน่ใจ ทุกคนแมงปอแมงปอ ไปเราเดินเช็คหวดแป๊บ เผื่อว่าได้พอพันนักตัวสองตัว เดี๋ยวเปลี่ยนมือบ้างเปลี่ยนมือบ้าง เริ่มปวดแล้วมือซ้าย ตายมือขวาแล้ว โอ้เหนื่อย เอฟ ซี คนเดียวนี่ก็เหนื่อย มา ตักมือได้ละ รู้ได้พอพันนั้นตักมือได้นะ แต่เราต้องหาหวดถ้าเราอยากได้พอพัน หาหวดหาหวด ตอนนี้หามาทักพักเติบแล้ว ได้แต่แม่พันธุ์เนี่ยผมจะให้ดู เนี่ย ดูคนแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลย เออ เป็นไม่ได้ไงวะ ทำไมวันนี้เจอแต่แม่พันธุ์ เดี๋ยวเมธขอหาหวดก่อนนะ เซียนปลากัดอะไรไม่เจอหวดทีดิ เจอไปหวดหนึ่งก็ไม่ได้ปลา เซียน เซียนหรือว่ากากแล้วนี่มึงเนี่ย วิชาไปหมดแล้ว มันก็อยู่ที่แหล่งด้วยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแหล่งเอ่อ แหล่งธรรมชาตินี่แหละแต่ว่า ถ้าหมายที่ปลากัดเยอะๆก็ จะหาง่ายหน่อย แต่ว่า มันก็ หายากกันแหละ เอฟ ซี เพราะว่าบางทีมันก็ ฉลาดขึ้นนะ มันก็ต้องหาที่แอบ ของมันนะครับ เออเวลามันก่อวอร์ดมันก็ จะหาที่ที่ปลอดภัยที่สุด เนี่ยเราก็เดินอยู่ทักพักไงนะทุกคน ดูนะความลึก ของน้ำ นี่ก็โคลนนะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวผู้เลย ตายแต่พระเจ้า ตอนนี้ผมติดอยู่ในลุ่มแม่น้ำอเมซอน และผมก็พบกับ ดอกไม้สวยงามเยอะแยะไปหมดแต่ว่าผมยังไม่เจอวอร์ดมันเลย โอ้แม่สาวน้อยให้ตายเถอะ อย่าบอกนะว่าผมจะไม่ได้ปลาตัวผู้ในแหล่งนี้ แต่ผมก็ได้ตัวเมียมาเยอะพอสมควร แต่ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากได้ตัวผู้ เพราะผมก็อยากรู้ว่าตัวผู้แหล่งนี้จะสวยงามสักแค่ไหน เราจะได้ไปเปรียบเทียบกับแหล่งอื่น แต่ตอนนี้ผมก็พูด พูดมากเกินไปจนยังไม่เจอวอดเลย และโอกาสที่ผมจะเจอวอด น่าจะไม่มีแล้วเพราะผมเดินลายเคงหมดแล้ว ให้ตายเถอะ โอ้ไม่นะ มันยากดิ มันหายากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ผมหาได้ง่ายได้มาก แต่ถ้าผมช้อนมั่วๆไป ผมอาจจะเสียพลังงานในการ ช้อนมั่วๆแต่ถ้าเราเจอวัวเราอาจจะไม่พลาด แต่ผมพลาด ให้ตายเถอะ ผมน่าจะลองช้อนมั่วสักดอกก่อน แต่ผมว่าไม่ดีกว่าผมอาจจะลุยอีกสี่บ่อ แต่ถ้าผมหมดแรงได้ก่อนผมอาจจะไม่ได้ปลา มา ผมต้องพยายามให้มากกว่านี้ จนกว่าจะเจอวอดสวยงามที่จะช้อนให้น้องๆดู โอ้โห แต่ตอนนี้โอกาสมันยังไม่เป็นไปได้เลย ผมเดินแล้วก็แรงมากไปอย่างเดียว ซึ่งไม่ได้ช้อนเลย และโอกาสที่ผมจะได้ตัวผู้น่าจะไม่มี แต่ผมคิดว่าผมทำได้ เพราะผมรอมาก ไม่เกี่ยวมั้งเนี่ย รอให้ตายเถอะพระเจ้า เดินมาพักเติบแล้วทุกคนดูดูไปข้างหลังที่ผมเดินมา ผมเดินมาเกือบ เกือบทั่วบ่อแล้ว แต่ยังไม่พบกับตัวผู้เพราะผมไม่ช้อนเลยผมแรงอย่างเดียว ผมกะว่าช้อนตึงเดียวแล้วได้ตัวผู้เลยอะไรแบบนั้นเลย แต่มันไม่เป็นเหมือนที่ผมคิดไว้ ผมขอช้อนมั่วเลยทักดอก อือหือแล้วมันก็เทมไม่ค่อยลงเหมือนกัน อือหือ เห็นแล้วไหมทุกคนมันก็ได้ตัวเท่าเต็ดมา ผมบอกคุณแล้ว ว่าให้เรา ยุงขบ ให้ตายเถอะเป่าแค่ตายมันก็ไม่ออก เข็มมันปักลงลึกเข้าไปข้างใน ซึ่งมันก็เจ็บใช้ได้ ดูทุกคน มันอาจจะมีวอดอยู่ข้างในนั้น แต่ข้างในนั้นมันยากที่จะแยงเข้าไป เพราะว่าถ้าเราแยง ถ้าเราแยงชะลงไปไม่ถึง ปลามันก็อาจจะวิ่งไปได้ โอ้โหให้ตายเถอะผม อือหือ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมกากมาก ซึ่งผมยังช้อนไม่ได้ตัวผู้เลย อือหือ เนี่ยผมก็แรงมากจนจะหมดบ่อแล้ว ผมมองว่าผมน่าจะได้ตัวผู้สักตัว เนี่ยผมจะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแล้วของบ่อนึง อือหือแล้วมันก็ลึกจริงๆ ขอให้ผมได้พบสักขวด สักควงหนึ่งก็ได้ ตี สักควงที่พี่น้อง กล่องตี แล้วผมก็ตักมั่วอีกทีเลย ผมคิดว่ารอบนี้ผมน่าจะได้ แต่ผมก็ได้ตัวเล็กเหมือนเดิม ซึ่งมันเล็กมาก เล็กจนเอาไปทำอะไรไม่ได้ ผมว่าผมหมดสิทธิ์ที่จะได้ตัวผู้วังนี้แล้ว ถ้าคนอื่นมาช้อนก็น่าจะได้เยอะกว่านี้ เด้อ ให้ตายเถอะ ทุกคนอาจจะตาลาย เพราะว่า มุมกล้องใช่ไหม ไม่เป็นไร ซึ่งทุกคนตาลายผมก็ตาลาย ถ้าคนที่แลตาลาย แล้วผมก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม อือหือ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะมาได้ขอบๆเดี๋ยวเราลองขึ้นขอบๆกันเลย แล้วเราก็ไล่ แล้วยกขึ้นมาก็ไม่ได้เหมือนเดิม โอ้พระเจ้า ในในรูนี้ ผมคิดว่าผมน่าจะได้ในรูนี้นะ สักตัวหนึ่งมา มาลองแลกันเรา สักตึงหนึ่งนะ และผมก็คิดว่าผมจะได้มันจริงๆไหม แล้วก็ได้ตัวเท่าเต็ดมาซึ่งผมเอามันไม่ได้ สุดท้ายผมก็ลาวเหมือนเดิม แล้วผมจะลงมาทำอะไรในรูนี้วะ อืม โอเค สรุปผลงาน ดีกว่า อืม ผมก็ขออนุญาตสรุปผลงานซึ่งบ่อนี้ ผมไม่น่าจะเรียกตัวเองว่าเป็นเซียนปลากัด ซึ่งผมได้เฉพาะตัวเมียแม่พันธุ์ทั้งหมดเลย ผมคิดว่าวังนี้น่าจะเป็นวังแม่พันธุ์ และผมก็จะใช้เป็นวังพ่อพันธุ์เป็นวังนี้ ฉะนั้นไปติดตามคลิปที่สองได้วังนี้ เพราะวังนี้ได้แต่แม่พันธุ์ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และตามไปดูคลิปที่สอง ที่มีขึ้นไว้ตรงนี้เลย โอเคกด กดเลย กดตามอะไรบอที่สอง เออกดตรงนี้เนี่ย กดเลยเออ เจอกันใหม่ ไป